หลังจากที่ได้ทำการบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็เรียกข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาแสดงผลในตารางเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาดูในส่วนของการค้นหากันบ้างนะครับ การค้นหานะครับ เราก็จะเพิ่มโค้ดเข้าไปในส่วนของ list dot P H P นะครับ จากคำสั่ง query นะครับ select star from comment นะครับ ก็คือการนำข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทุก record นะครับ จาก table ที่ชื่อว่า comment ออกมาแสดง ใน table comment มีทั้งหมด สาม record ครับ ก็จะมี สาม รายการแสดงออกมา ทีนี้ถ้าเราต้องการค้นหาเฉพาะของผู้ใช้ชื่อใดชื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ค้นหาที่ field ชื่อว่า name นะครับสำหรับจะค้นหาข้อมูลบางส่วนนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดที่ได้แสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ลงไป เราก็จะมาค้นหาในส่วนของ detail นะครับ ดูตัวอย่างจาก PHP MyAdmin นะครับ เงื่อนไขการค้นหาก็จะมีอยู่หลายหลายคำสั่งนะครับ แต่นิยมใช้นะครับก็จะเป็นคำสั่ง like นะครับ ตรงนี้ก็จะกรองแค่ field name ที่มีคำว่า sign นะครับ ตามที่กำหนดไว้ ก็แค่เพียงแค่เพิ่มเงื่อนไขนะครับ where เข้าไปด้วยนะครับเมื่อกด refresh นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลก็ถูกกรองนะครับ เหลือแค่ ไอ ดี ที่ สอง กับ สาม นะครับ ที่มีชื่อผู้คอมเมนต์คำว่า sign อยู่ในชื่อนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะแสดงคำสั่งออกมาด้วยนะครับ ด้วยการ echo นี่นะครับ where name like คำว่า cy นะครับ คือ cyber cyberman นะครับ ก็ถูกแสดงออกมาสำหรับอีกอีก record หนึ่งนะครับ ก็ name ชื่อว่า ddd นะครับ ก็เลยถูกกรองออกไปนะครับ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะครับ การใช้คำสั่ง like นะครับ ก็จะมีตัวขยายนะครับ อยู่ด้านหลังนี่ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้จะมีความหมายว่าคำใดๆก็ได้นะครับ อยู่ในอยู่ในส่วนใดๆก็ได้นะครับของ field name ถ้าเราตัดออกไปนะครับ ก็คือ field name ต้องเหมือนกับคำที่ค้นหานะครับ ถึงจะออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ออกมา Cyberman พิมพ์เต็มๆนะครับ Cyberman ตรงนี้ก็จะถูกค้นหาออกมา ซึ่งถ้าไม่ใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีค่าเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แสดงผลได้เหมือนกันนะ แต่ถ้ามีเปอร์เซ็นต์เราสามารถตัดข้อความด้านหลังออกไปได้นะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ด้านหลังก็คือ ขึ้นต้นด้วยคำว่า sign ครับ เปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับเป็น like ขึ้นต้นด้วยคำว่า sign นะทั้ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม แล้วก็จะเข้าเงื่อนไขด้วย แต่ครับถ้าเราลบด้านหลังออกไป แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ไว้ด้านหน้าก็คือหมายถึงว่าต้องลงท้ายด้วยคำว่า sign นะครับ เช่น user ที่คอมเมนต์นะครับ ก็จะมี Cyberman นะครับ มีตัว D ก็สมใส่ตัว D ไปนะครับ ตรงนี้ก็ refresh ดู record ที่มีคำว่า D ก็จะปรากฏออกมานะครับ Cyberman นะครับเป็นคำว่า man นะเป็นคำสุดท้าย เข้าเงื่อนไขก็จะถูกแสดงออกมานะครับ ถ้าเราต้องการ อยู่ในส่วนไหนก็ได้ครับ เช่นส่วนตรงกลางเลย ber เราสามารถใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ครับ คุมไว้ทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็จะถูกแสดงออกมาลองทุกคำนะครับ field ไหนก็ได้ครับที่มีตัว e record ไหนก็ได้ที่มีตัว e ตรงกลาง หรืออยู่ส่วนไหนก็ได้นะครับของ field นี้นะครับ จะหน้าจะหลังจะตรงกลางก็ได้ ถ้าเราเพิ่มตัว e เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ record นี้ก็จะถูกกรองออกมาด้วยนะครับเพราะมีตัว e อยู่ท้ายนะครับ โอเค มาที่ส่วนของคำค้นหานะครับ แล้วก็จะสร้างเป็นตัวแปร search search text Search text จะรับค่าที่ส่งมาในรูปแบบของ post ให้ส่งค่ามาก็คือ txt keyword ตอนนี้ refresh ก็จะขึ้น undefined ตัวแปร keyword นะครับ ไม่มีอยู่จริงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ในแบบฟอร์ม เราก็เพิ่มแบบฟอร์มลงไปนะครับ แบบฟอร์มก็ใช้คล้ายๆกับการบันทึกข้อมูลนะครับ ฟอร์ม โอเค ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ action เราจะไปที่ไหนนะครับ เราไม่ได้ไปที่ save เราไปที่ this ก็คือมาที่ไฟล์เดียวกันนี้นะครับ ขาดไปอีกอย่างก็คือปุ่ม input type เท่ากับ submit value ค้นหา form group ไม่อยู่ในบรรทัดเดียวกัน ทำอย่างไรให้อยู่ในบรรทัดเดียวกัน ลบ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ข้ามไปก่อนเรื่องของการจัดรูปแบบ ตอนนี้นะครับยังขึ้น undefined อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ลงไปครับ name ก็เป็น txt keyword ไอ ดี ยังไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กับ JavaScript อ่าครับลองกดค้นหา undefined จะหายไปนะครับ เพราะว่าค่า post ได้ถูกส่งมาจากแบบฟอร์มแล้วนะครับ ลอง print r ดู print array post resend ก็จะเห็นว่ามีการส่ง txt นะครับ text underscore keyword มานะครับ แต่เป็นค่าว่าง cyber ตรงนี้ก็จะสามารถค้นหาข้อมูลที่เราต้องการได้นะครับ แต่จะมีกรณีคือการที่เราเข้ามาใหม่นะครับ ก็ยังขึ้น undefined อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กดปุ่ม submit นะครับ เมื่อไม่ได้กดปุ่ม submit ก็ไม่มีตัวแปรที่ส่งค่าไปนะครับ วิธีนี้วิธีการนี้ก็ ก็คือการตรวจสอบก่อนนะครับ ตรวจสอบก่อนว่ามีการเซตค่า ตัวแปรที่เราเรียกใช้หรือยังนะครับ ถ้าเซตแล้วนะครับ ก็คือ is set ก็เป็นค่าที่เราเรียกนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้เซตนะครับ ก็ให้เป็นค่าว่าง ลอง refresh อีกทีนะครับ ส่วนนี้ก็จะหายไป เอ็กซ์ เอ็ม แอล ที่ได้ก็คือ where name like นะครับ เป็นค่าว่างนะครับ ตรงนี้ก็คือ name เป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ข้อความลงไปปุ๊บนะครับ ก็เอาเฉพาะ name มีคำว่า dd อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ถ้าต้องการค้นหาหลาย field นะครับ search text เราก็ใช้คีย์เดียวกันนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่ม field ที่ต้องการค้นหาลงไปด้วย เช่น ในฐานข้อมูลนะครับก็มี field detail นะครับ detail เก็บข้อมูลรายละเอียดนะครับ แล้วก็ใช้ or นะครับ ก็คือ field ไหนก็ได้นะครับที่มีข้อความที่ตรงกับที่ต้องการ เช่นเราต้องการ field ที่มีคำว่าทดสอบนะครับ เราก็พิมพ์คำว่าทดสอบลงไป ก็จะได้มาสอง record นะครับ มีคำว่าทดสอบ field ที่มีคำว่า MySQL นะครับก็ได้มาสองรายการ ลองเพิ่มคำว่า MySQL ลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะได้มา สาม รายการนะ field ที่มีคำว่า test ก็จะเหลือรายการเดียวนะครับ การค้นหาข้อมูลก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใช้คำสั่ง where ตามด้วย field ที่ต้องการค้นหานะครับ แล้วก็ like นะครับ keyword ที่ต้องการค้นหา สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอต่อไป สวัสดีครับ